ราศีกุม การงานมีแก้แต่เจริญก้าวหน้า การเงินดี รายได้หลายทาง ความรักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงที่ 11 ถึง 17 กันยายน 2566 ของชาวลัคนาราศีกุมครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีกุมครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กุมการเงินดี มีทรัพย์สิน ขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นนะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันประเสริฐ ก็ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ลงไปครับ พยากรณ์ของวาสนาการงานการเงิน ความรักแล้วก็ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระราหูครับ ดาววาสนาช่วงนี้ก็ยังตำแหน่งดีนะครับตำแหน่งถือว่าเข้มแข็งนะครับ เรียกว่าดวงเทวีโชคครับวาสนายังคงดี มีคำพูดคำจาที่ดี มีการสังคมที่ดีครับ คนรอบข้างสนับสนุนช่วยเหลือดีครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับกลับมาเดินปกติแล้วนะครับ ดาวจุลปุตตะของคุณเนี่ยเป็นตำแหน่งเข้มแข็งราชาโชคอุจจวิราชด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เรือนปัตตานีช่วงนี้ก็มัก ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีกับคนเพศตรงข้ามนะครับท่านใดที่มีครอบครัวก็บุตรหลานบริวารช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีแล้วนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตครับดาวบุญใหญ่นะครับ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะแล้วนะครับจากนี้ไป2เดือนคุณมักมีโชคลาภทางการลงทุนจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับ หรือว่าความหมายก็คือ อีกความหมายหนึ่งครับท่านใดที่ปรารถนาอยากจะมีลูกก็มีโอกาสสูงที่จะสมหวังตามตั้งใจนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ครับดาวจุเรินอรินะครับ สัปดาห์นี้ย้ายราศีอยู่ 3 ครั้งนะครับ ช่วงวันที่ 11 ถึง 12 นะครับ ดาวพระจันทร์ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับช่วงนี้ก็หมายความว่าช่วงวันที่ 11 12นี่คุณมักมีโชคดวงทางการแข่งขันสูงนะครับ เป็นดวงของผู้ชนะมีโชคมีชัยทุกเรื่องครับเรื่องของการสอบแข่งขัน การทำงานก็ดีมักเหนือคู่แข่งนะครับ 13 ถึง 14 ครับ ดาวพระจันทร์อยู่เรือนปัตตานีครับช่วงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุม ใครมีแฟนก็พูดคุยกันให้ดีครับ เอาใจใส่กันให้มาก หรือว่าถ้ามองเรื่องของการทำธุรกิจช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับการเซ็นสัญญาใด ๆนะครับ แล้วก็มองเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวก็ต้องเอาใจใส่ให้กับคนที่ต่างเพศกับคุณให้มากครับ 15 ถึง 17 ครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนมรณะเป็นความหมายที่ดีนะครับ หมายถึงช่วงนี้ คุณมักทำได้ดีครับ เรื่องของการเดินทางไกลนะครับ มัก มีโชคความสำเร็จอยู่ การทำงานยากช่วงนี้คุณทำได้ดีครับ หรือมองเรื่องของสุขภาพร่างกายก็มีเกณฑ์ดีขึ้นนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวพระอังคารครับช่วงการงานยังเป็นตำแหน่งมหาจักรครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ การงานยังคงโดดเด่น เรียกว่าก้าวกระโดดได้ด้วยนะครับและตำแหน่งมหาจักรเช่นนี้นะครับเรียกว่า โลดโผนและขั้นตอนครับเรื่องของงานบริษัทองค์กรนะครับ คุณทำได้ดีครับแม้จะเจองานที่หนักงานยากคุณทำได้แล้ว ความก้าวหน้าความสำเร็จเป็นของคุณนะครับผลงานเป็นที่ประจักษ์ การ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าสูงมากนะครับใครทำมาค้าขายช่วงนี้เจรจาค้าคล่องมากๆนะครับยอดขายรายได้ก็จะเหนือคู่แข่งด้วยนะครับเรื่องของคู่ค้าคู่ขายคุณทำได้ดี ธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงคุณมีมักเป็นผู้ชนะนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนลาภะช่วงนี้ก็ยัง ถอยหลังก็จริงแต่เป็นราชโชคครับเรื่องของลาภผลโชคลาภอาจจะได้จากการทำงานนะครับได้มาอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะได้ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นนะครับดาวเดินถอยหลังนะครับแต่ถือว่าดีนะครับอยู่ถือว่ายังได้อยู่แล้วก็ดาว พระพุธนะครับเจ้าเรือนปุตตะก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับก็ยังกลับมาตำแหน่งที่เข้มแข็งเช่นนี้เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่สินค้าตัวใหม่เปิดตัวได้หมดเลยนะครับนับจากวันที่ 12 เป็นต้นไปเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะครับถ้าใดที่ว่างงานก็มีโอกาสสูงครับมีงานให้ทำช่องทางอาชีพให้เลือกครับ ดาวพระศุกร์ครับก็กลับมาฟื้นเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปนะครับเจ้าเรือนสุภะ ใครที่มีทำงานบริษัทองค์กรมักได้รับความช่วยเหลือจากหัวหน้าเจ้านายเป็นอย่างดีแล้วนะครับส่วนท่านใดทำมาค้าขายนะครับ ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำซื้อของคุณนะครับลองหยิบจับ ลิสต์รายการดูนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เคยชะลอการตัดสินใจไว้นะครับลองหยิบจับปรับปรุงแล้วก็ติดต่ออีกครั้งครับคุณมักจะทำได้ดีครับปิดการขายได้นะครับ ดวง การเงินครับชาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นดาวโชคครับเรื่องของการเงินการหารายได้แต่ช่วงนี้ดาว เรื่องของการเงินคุณจะถอยหลังก็จริงนะครับแต่เป็นตำแหน่งที่ดีครับการทำมาหารายได้ ยังคงยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่อาจจะแนวโน้มอาจจะลดลงไปบ้างถ้าในทำมาค้าขายภาพรวมรายได้ดีอยู่แล้ว มีรายจ่ายติดตามมาแค่นั้นแหละครับวางแผนให้ดีครับแล้วมีเกณฑ์ของรายได้หลายทางด้วยนะครับดาวพระอังคารเนี่ยยังเป็น ตำแหน่งที่เข้มแข็งฉะนั้นเรื่องของ การมี เครือข่าย connection รู้จักคนที่มากเนี่ยจะทำให้คุณเห็นโอกาสเรื่องของงานเสริมรายได้พิเศษที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเรื่องของ รายจ่ายครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนอริอยู่นะครับก็ยัง ถือว่ามีอยู่บ้างนะครับเป็นรายจ่ายที่ต้องมาแผนให้ดีครับรายได้คุณดีอยู่แล้วมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองครับหรือบางท่านก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลอาหารการกินหรือว่าสุขภาพของคนในครอบครัววางแผนให้ดีครับการเงินรายได้ก็ยังต่อเนื่องอาจจะมีรายจ่ายแฝงแค่นั้นแหละครับวางแผนให้ดีมี เงินเหลือกินเหลือเก็บได้ด้วยนะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพระอาทิตย์ครับคู่ครองคนรักนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ยังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีครับความรักดีต่อเนื่องครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยส่งเสริมกันดีนะทุกเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเติมเต็มความสุขให้กันนะครับเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับ ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวรักใหม่กลับมาดีมากๆเลยนะครับตำแหน่งนี้นับจากนี้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนับจากสัปดาห์นี้เลยนะครับ คุณจะ มีเกณฑ์สูงครับที่จะมีเสน่ห์มากมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณช่วงนี้ เข้ามา มีคนแนะนำให้รู้จักกันด้วยนะครับ หรือว่าพบเจอ มีเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มาเจอกันลองคุยกันได้นะครับ มีเกณฑ์เข้ามาแล้วก็ส่งเสริม เรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ความคิดความเห็นเรื่องของการเงินไปด้วยกันได้นะครับ
ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และ กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระพุธครับดาวจุลปุตตะครับ โชคลาภที่รับจากตนเอง โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สัปดาห์นี้นะครับ ดาวพระพุธกลับมาครองตำแหน่งที่ดีครับ เป็นราชาโชคด้วยนะครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณนะครับ ก็คือ เลขเกี่ยวกับแฟนหรือว่าคนรักของคุณครับ เลขวันเกิด เลขปีเกิด หรือเลขอายุของแฟนนะครับท่านใดที่โสดก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับ เลขวันเกิด เลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนะครับ หรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนานะครับในสัปดาห์นี้ครับ ดาวเด่นดาวมฤตยูหรือเลข0ดาวรองดาวพระศุกร์หรือเลข6ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ การงานอาจจะมีแก้มีทดสอบอยู่บ้างนะครับ แต่คุณผ่านไปได้แล้วก็ ก้าวหน้าครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีครับวางแผนให้ดีมีเหลือเก็บได้นะครับ ความรักโดยรวมถือว่าดีใส่ใจกันนะครับ ท้ายนี้ครับกระผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กุมการเงินดีมีทรัพย์สิน และขอให้คุณมีการเงินที่ดี มีทรัพย์สินตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ